สวัสดีครับวันนี้จะมารีวิวตัว ATV COYOTE 150cc นะครับ เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ รุ่น COYOTE มีด้วยกันทั้งหมด 3 สีนะครับ สีเทานะครับ แล้วก็สีเขียวนะครับ แล้วก็สีแดงนะครับ ขายดีทั้ง 3 สีนี้เลยนะครับ รุ่นนี้ด้านหน้าจะเป็นไฟ LED นะครับ ก็มีกันชนด้านหน้านะครับ แล้วก็แถมการ์ดแฮนด์มาให้ทั้งสองข้างทั้งด้านซ้ายด้านขวานะครับ มาดูระบบช่วงล่างหน้านะครับ จะมีตัว อัจจารบีที่ปีกนกนะครับทำให้ยืดอายุการใช้งานได้มากขึ้นนะครับ ทั้งสองด้านเลยนะครับ ช่วงล่างนะครับ พิเศษกว่าที่อื่นคือจะมีตัว balance นะครับ มีตัว balance โครงครับทำให้ไม่สั่นนะครับทำให้เครื่องนิ่ม ล้อให้ขนาด 8 นิ้วมานะครับ ด้านหน้าเป็น 19x7-8 นะครับ ด้านหลังเป็น 18x9.5-8 นะครับ พร้อมกับเป็นล้อเหล็กแล้วก็มีขอบกันล้อให้นะครับ สวยงามครับสีแดง รุ่นนี้จะเป็นดิสเบรกด้านหน้านะครับ ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ เครื่องยนต์เป็น 150 ซีซี ทรงคล้ายๆเวฟนะครับ เป็นเดินหน้า 3 ถอยหลัง 1 นะครับ เรือนไมล์เป็นไมล์ดิจิตอลนะครับ บอกความเร็วได้นะครับ แล้วด้านซ้ายนี้จะเป็นสวิตช์ on off นะครับ แล้วก็สูงต่ำ ก็มีตัว safety นะครับ เหมือนเจ็ตสกี คล้องมาที่มือถ้าเกิดหลุดแล้วก็รถจะดับเองนะครับ แถมข้างซ้ายมี parking brake นะครับ กดล็อกเบรกได้ ด้านขวาจะเป็นคันเร่งบิดนะครับ แบบนี้ด้วย ก็มีล็อกเบรกได้ เป็นดิสหน้าหลังเลยนะครับ เรามาดูช่วงล่างด้านหลังนะครับ จะเป็นแบบเพลาแบบใหญ่เลยนะครับ แล้วก็มีตัว ลากพ่วงหัวบอลแถมให้ฟรีนะครับ แล้วก็เป็นดิสเบรกหลังนะครับ ตัวนี้โช้คจะนิ่มเป็นพิเศษเลยนะครับ เวลากดแล้วจะสามารถเด้งคืนกลับมาเองได้ ด้านตัวโซ่นะครับ ก็มีตัวดันโซ่อยู่ด้านหลังด้วยนะครับ ยางจะเป็นยางลายเอนะครับ สามารถลุยได้ทุกทางเลยนะครับ สวิตช์กุญแจอยู่ด้านขวานะครับ แล้วก็สามารถมีรีโมทสามารถสตาร์ทมือด้วยรีโมทได้นะครับ อันนี้เป็นเครื่องทางด้านขวานะครับ น้ำมันเครื่องใช้ 800 มิลลิลิตรนะครับ 0.8 นะครับ ตัวนี้สามารถใช้รีโมทสตาร์ทได้นะครับ โดยกดที่รูปสายฟ้านะครับ ก็เครื่องก็จะสตาร์ทติดเลยนะครับ ตัวนี้เป็นไฟหน้าเขานะครับ เป็น LED นะครับ ด้านหน้า นี่เป็นไฟเบรกหลังนะครับ ถ้ากดเบรกก็จะเป็นไฟขึ้นมาเป็นไฟเบรกนะครับ พาดูสีอีกทีนะครับ อันนี้ตัวสีแดงนะครับ อันนี้สีเขียว อันนี้ตัวสีเทานะครับ รุ่นยอดนิยมนะครับ ขายดีมากๆครับ สีเทา สีเขียว สีแดงนะครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อตัวแทนจำหน่ายได้ทั่วประเทศนะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับ รีวิวตัว COYOTE 150cc เป็นรุ่นที่ขายดีมากครับ ราคาประหยัดมาก ไม่แพงครับ จับต้องได้ แล้วก็เครื่องแรงมากครับ เพราะว่าเป็น 150 ที่เป็นเกียร์ธรรมดา สามารถใช้บรรทุกได้ ใช้ลากของได้สบายเลยครับ ถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อตัวแทนจำหน่ายได้ทั่วประเทศนะครับ มีสีเทานะครับ สีเขียวแล้วก็สีแดงนะครับ ขายดีสุดๆครับรุ่นนี้ ยังไงก็ลองติดตามชมได้นะครับ